อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
น้ำผึ้งเทพภักดี น้ำผึ้งแท้ 100% โทรศัพท์ 0812401555 หรือ 028846177
สวัสดีค่ะ กลับมาติดตามทันข่าวทันธรรมกับดิฉันกรกนกเตมิเจตตำรวจตระเวนชายแดนประจำจุดตรวจสกัดจังหวัดยะลา ได้วางมาตรการเข้มป้องกันช่วงเหตุการณ์เทศกาลปีใหม่ พร้อมอำนวยความสะดวกในการเดินทาง
การรักษาความปลอดภัยให้แก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดยะลาในวันสิ้นปีได้เป็นไปอย่างเข้มงวด ทางด้านร้อยตำรวจตรีสมฤทธิ์จตุแวง ผู้บังคับหมวดเฉพาะกิจ ตำรวจตระเวนชายแดนที่ 4103 ประจำจุดตรวจท่าสาบอำเภอเมืองจังหวัดยะลา ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตชด.ประจำจุดตรวจ เพิ่มความเข้มงวดในการตรวจค้นอาวุธ สิ่งแปลกปลอม บุคคล ยานพาหนะต้องสงสัย เป้าหมาย พร้อมตรวจสอบใบขับขี่ เพื่อป้องกันและสกัดกั้นกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง ที่อาจจะฉวยโอกาสเข้ามาก่อเหตุสร้างสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดยะลา ในช่วงเทศกาลปีใหม่ สร้างความเชื่อมั่นในด้านความปลอดภัยให้กับประชาชน มีความสุขตลอดช่วงเทศกาล พร้อมทั้งอำนวยความสะดวกในการเดินทางแก่ผู้ใช้รถใช้ถนน โดยเน้นคืนความสุขให้ประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ตามนโยบายของรัฐบาล
ค่ะและสำหรับประเด็นข่าวนี้นะคะ สามเณรเอกชัยเมรีมีข้อคิดคติธรรมอย่างไร ไปติดตามรับชมกับสามเณรกล่าวนมัสการค่ะ
เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน แต่ละคนล้วนแล้วแต่จะมีตำแหน่งมีหน้าที่เพื่อที่จะดำรงไว้ซึ่งความสมบูรณ์พร้อมของสังคม อย่างเช่นบุคคลผู้ทำหน้าที่ เสียสละตนเองเพื่อบำรุงสุขให้กับประชาชนนั่นก็คือทหาร ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่มีความเสียสละอย่างยิ่งให้กับบุคคลอื่น เพื่อให้บุคคลอื่นนั้นมีการดำเนินชีวิตที่ดีและเป็นตัวป้องกันภยันตรายอันจะเกิดจากนอกบ้านนอกเมืองของประชาชน ซึ่งเป็นคนที่น่าปรบมือให้และเป็นคนที่น่ายกย่องในฐานะวีรบุรุษผู้เสียสละตนเองเพื่อยังความสุขให้คนอื่นเกิดขึ้นเจริญธรรม
ค่ะต้องขอกราบขอบพระคุณสามเณรเอกชัยเมรีมากนะคะสำหรับข้อคิดและคติธรรม แล้ววันนี้เวลาของทันข่าวทันธรรมได้หมดลงแล้วกลับมาติดตามทันข่าวทันธรรมได้ใหม่ในช่วงหน้าค่ะ
ติดต่อโฆษณากับทาง WBTV ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 026757134